You are the, the worst.
ไม่มีช่องทางจะหนี มันเป็นแค่นอนมันลายปลายปีนกำลังจะชี้ คนนี้ก็พร้อมจะทางไม่ว่าจะไปที่ไหน ต้องมองต้องคอยระวัง สั่งให้มันจำเอาไว้มันเป็นบทเรียนและก็
โดนสังคมมองเป็นขยะเพราะศักดิ์ศรีมันยังค้ำคอเลยต้องทำตัวเป็นเศษสวะไม่ว่าใครเข้ามาเกะกะหรือขวางทางอยู่จะฆ่าให้ตายเหมือนกับเนื้อที่เข้าปากเสือจะทำยังไงกูก็ไม่คาย เหมือนกับเนื้อที่เข้าปากเสือจะทำยังไงกูก็ไม่คายอันตรายมันยังน้อยเกินไปนะสำหรับกูถ้าเกิดมาไม่เคยฝันร้ายเดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงดูเจาะให้ตัวมึงพุนเป็นรูทิ้งไว้เหมือนศพที่ไม่มีญาติถ้าวันไหนมึงเจอพวกกูคือดวงของมึงมันมาถึงคาดเว้ย
ไม่มีทางอวสานทิ้งไว้เพียงรอยน้ำตา เหมือนยืนในแดนประหารไม่สามารถย้อนเวลา เป็นคนไม่มีสมองโดนฆ่าเหมือนผักเหมือนปลา
เฮ้ย มึงไปไหนวะไอเด็กอิน แล้วจะทำไมวะไอ้บูม มึงมาผ่านดินกู มึงต้องตาย เออ เข้าใจแล้ว กูจะฆ่ามึงเนี่ยเนี่ยแหละ กูก็มีอาวุธนะเว้ย ตายซะมึง เอือ มีปืนพกแล้วนะ เฮ้ย ไม่ได้อยู่วะ ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ กันนะ เฮ้ย มันตายแล้ววะ กูไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันมากระทืบกูอีก อ่า เจ็บชิบหายเลยว กูโดนไอเด็ก อินฟืด เต็มกระบาลเลย กูต้องไปบอกรุ่นพี่ซะแล้วไปก่อนแล้ว
เฮ้ย อยู่นะเว้ย ไอเด็กประชาชื่น มีอะไร มึงมาแถวนี้ รู้ไหม มันคือถิ่นของใคร
กูไม่รู้อ่ะ แต่รู้กูรู้แค่นี้ว่ามันถิ่นของอิน ไม่ใช่เว้ย ถิ่นที่ใหญ่ที่สุดคือมาเฟีย แกเตรียมตัวตาย
เฮ้ย ได้ดิครับ ตายซะ
ถ้าเกิดมึงคิดจะร้องจะไม่มีวันย้อนกลับมา ช่องทางที่นี้ มันเป็นแค่นอนมันลายปลายปีนกำลังจะชี้ คนนี้ก็พร้อมจะแทงไม่ว่าจะไปที่ไหน ต้องมองต้องคอยระแวงฝากให้มึง จำเอาไว้มันเป็นบทเรียนช่องทางที่นี้ มันเป็นแค่นอนมันลายปลายปีนกำลังจะชี้ คนนี้ก็พร้อมจะแทงไม่ว่าจะไปที่ไหน ต้องมองต้องคอยระแวงฝากให้มึงจำเอาไว้มันเป็นบทเรียนและความแพ้ ช่องทางที่นี้ มันเป็นแค่นอนมันลายปลายปีนกำลังจะชี้ คนนี้ก็พร้อมจะแทงไม่ว่าจะไปที่ไหน ต้องมองต้องคอยระแวงฝากให้มึงจำเอาไว้มันเป็นบทเรียนและความแพ้